สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง PongzerTV Gaming Channel นะครับ วันนี้แล้วก็อยู่กันกับโปรแกรมที่ชื่อว่า Desktop Gadget Windows 8.1 นะครับ Windows 8 ก็ใช้ได้นะครับ โปรแกรมนี้นะครับ มีไว้สำหรับ Windows 8.8 กับ 8.1 นะครับ ที่ไม่มีไอ้ตรงเนี้ยไม่มี Gadget นะครับ ก็คือไม่สามารถใช้ไอ้พวกแบบ Gadget ที่มันอยู่ตามด้านข้างนะครับ เช่นไอ้พวกที่มันเป็นแบบแสดงพวก CPU GPU อะไรพวกนี้นะครับ จะใช้ไม่ได้นะครับ มันเนี่ยไอตัวติดตั้งของตัว Gadget นะ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไฟล์อย่างเงี้ย โฟลเดอร์ขาวๆอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าไอตัว Windows อ่ะ 8.1 ครับ มันไม่รู้จักไง นี่ครับ เราต้องมาลงตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันขึ้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะขึ้นตรงนี้ครับเนี่ย พอลงเสร็จแล้วนะ มันก็จะขึ้น Gadget ตรงนี้นะ เหมือนพวก Windows 7 นะครับ ก็คือจะทำให้ Windows 8.1 8 กับ 8.1 นะครับ สามารถใช้ Gadget ของ Windows 7 ได้นั่นเองนะครับ ง่ายๆ ก็วิธีการลงก็ง่ายแสนง่ายนะครับ แล้วก็กดลงแบบนี้นะครับอันแล้วก็โอเค next โอเคนะครับ full install นี่นะครับ พอลงเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ สังเกตได้ว่าตรงนี้ครับ เรามีคำว่า gadget ได้มีคำว่า gadget แล้วนะครับ วิธีการเพิ่มนี่เราก็คลิกเลยนะครับ แล้วก็กด add นะครับ เนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างนี้นะครับ เนี่ย drive monitor นะครับ โอเค กด install เห็นไหมครับว่า Windows อ่ะ มันรู้จักแล้วไง มันรู้จักไอ้ตัวนี้แล้วไง มันก็เลยขึ้นมาเป็นแบบนี้ คือมันรู้จักนั่นแล้วรู้จักตัวไอ้ตัวอะไรวะ ตัวโปรแกรมตัวนี้แล้วนะครับ มันก็เลยขึ้นมาตัว gadget ดิ ตัว gadget นะครับ รู้จักตัว gadget ตัวนี้แล้ว มันก็เลยขึ้นมาเนี่ยครับ เนี่ยอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย drive monitor แบบเนี้ย เดี๋ยวยกตัวอย่างอันนึง GPU ก็ได้กดแล้วก็กด install นี่นะครับ GPU อย่างอันนี้นะมันเป็น Intel HD Graphics ครับ แต่ไม่เสือกขึ้น NVIDIA <laughs> กำเลย โอเคครับไม่เป็นไรครับ เวลาเราจะแบบไม่ใช้แล้วเราก็ปิดไปนะครับ อันนี้ก็เป็น System Monitor แล้วก็กด install นะครับ แล้วก็รอเหมือนเดิม นี่ System Monitor แบบนี้นะครับ อะไรแบบนี้ ไอตัวโปรแกรมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกวิว ทุก Subscribe แล้วก็ทุกไลค์นะครับ ที่ช่วยกดนะครับ เพื่อให้ช่องมาถึงทุกวันนี้ <laughs> นะครับ ถึงแม้มันจะอยู่แค่ประมาณ 300 กว่าไลค์ณวันนี้นะ ถึงแม้อยู่แค่ประมาณ 300 กว่าไลค์นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดู คือเข้ามาใหม่นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ